สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rmenoza Channel นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Dead by Daylight นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวโหมด สองต่อแปด ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โดยโหมดเกม สองต่อแปด เนี่ยก็เป็นโหมดที่ผู้รอดชีวิตจะมี แปด คน แล้วก็ฆาตกร สอง คนนะฮะ เครื่องปั่นไฟเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ประตูทางออกมีเพิ่มมากขึ้น หลุมเกิดมีเพิ่มมากขึ้น เสาเนี่ยจะหายไปเราไม่ต้องแบกคนไปไว้ที่เสานะ แต่เราแค่กระทืบซ้ำตอนคนล้ม คนก็จะไปแขวนที่เสาเอง โอเคนะฮะ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งของโหมดนี้นะครับ คือ perk ของเราครับ เราไม่สามารถใช้อุปกรณ์เสริมใดๆได้เลยครับ ไม่สามารถใช้เครื่องเส้นได้ และไม่สามารถเปลี่ยน perk ด้วยตัวเองได้นะครับ perk ที่เขาให้มาเนี่ย แต่ละตัวแต่ละฆาตกรเนี่ยจะ fix perk นะครับ เรามาดู perk ของตัวที่เราจะเอาไปเล่นในโหมดนี้กันครับ นั่นก็คือ The Trapper นะฮะ ซึ่ง The Trapper เนี่ย perk แรกเลยคือ เมื่อวางหรือ reset กับดักหมี ฆาตกรทั้งสองคนจะได้เอฟเฟกต์เร่งรีบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในระยะ สิบหก เมตรนะครับ ก็คือยิ่งถ้าเราอยู่ใกล้เพื่อนเนี่ย ตัวเรากับเพื่อนเนี่ยก็จะเก่งมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นควรไปด้วยกันนะ แต่แยกกันก็ดีในบางครั้งนะครับ ก็จะได้เร่งรีบนะ ถ้าเรา reset กับดักหมีนะครับ หรือวางกับดักหมี ต่อมาครับ The Trapper ครับ จะเดินทะลุกับดักของตัวเองได้ฮะ ความเร็วในการวางกับดักก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ต้องใช้หนีจากกับดักก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เริ่มเกมมีกับดัก สี่ อัน แล้วก็พกได้มากสุด สี่ อัน ต่อมาครับ เมื่อเข้าสู่การไล่ล่า ผู้รอดชีวิตที่ตกเป็นเป้าหมายเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์ถูกเปิดเผย เราจะมองเห็นเขาเนี่ย ห้า วินาทีนะครับ ต่อมาครับ หลังจากเตะเครื่องปั่นไฟแล้วเนี่ย ผู้รอดชีวิตทุกคนในระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ย จะถูกเปิดเผยจากเรานะฮะ ก็คือเมื่อเราไปกระทืบเครื่องปั่นไฟไหนเนี่ย แล้วใครก็ตามอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นเขาหมดเลยนะฮะ แล้วก็เครื่องปั่นไฟเนี่ย คืบหน้าความเสียหายเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับอ่าเราอยู่กันเนิร์ดนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นมานะครับ เราก็จะไปวางแท็บก่อนเลยนะครับ เพราะเรามีแท็บเยอะนะฮะ อ่า วางนี้ก่อนเลยครับ ไม่ให้เขากระโดดครับ จุดที่หนึ่งครับ จุดที่สองครับ วางกั้นนะ นี่กั้นตรงนี้เลย ไม่ได้นะ ต้องไปวางข้างหลังนะฮะ ตรงนี้คือเราครอบครองละอ่า แล้วก็เก็บครับ ตรงนี้มีให้เก็บแล้วก็ไปเก็บต่อ อ่า เรามาวางตรงนี้ก่อนได้ครับ ตรงนี้เราควรจะวางให้หมดนะ จะได้ง่ายต่อการเล่นนะ เวลาเราไล่เขามาตรงนี้ เนิร์ดไปทำหน้าที่เขาแล้วฮะ โอ้โห ปั่นกันเร็วมาก นี่เรา โอ้โห กระจายเลยตรงนั้น มีคนวิ่งมานี้หนึ่งคนนะ แล้วก็ไปเลยครับ ละละ หลบอะไร หลบอะไร หลบอะไรเพื่อน เขาปั่นกันไวมากฮะ นี่แน่ ล้มไปเลย ส่งไปแล้วหนึ่งคนครับ ไปครับเพื่อน มีคนติดกับดักเราแล้วฮะ ไปก่อนครับ ไปเอาคนนั้นก่อน โอ้โห แก้ แก้นานนะ แก้นานนะ อันนี้คือข้อดีของกับดักนะ โอ้โห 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 เอาวิ่งชิดกำแพงเลยนะ ล้มสิครับ รออะไร มีคนอยู่ข้างหลังเรานะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ โห ปั่นกันไวมากนะ นี่นะ ผมเจอนะ ผมเจอนะ เต็มเลย นี่เต็มเลย เราควรจะมาวางตรงบ้านนี่นะ ล้มไปเลย เรียบร้อย เทียบหน่อย โห เขาปั่นกันไวมาก แล้วเขาก็ล้มกันไวอยู่เหมือนกันนะ ส่งละ ตรงนี้ไม่มี นี้ไม่มี ผมไปดูตรงนู้นก่อนนะ ไม่มี สามจุดนี้ไม่มีนะ งั้นตรงนี้อะ โห ตรงนี้ปั่น มาปั่นอีกแล้ว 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 นี่แน่ ล้มครับ ส่งไปก่อน แล้วก็ไปกระทืบก่อนนะ เนิร์ดนี่เขาก็เล่นดีมากเลยนะฮะเนี่ย โห ตอนนี้เราเหลือกับดักในมือสองอันนะ เราต้องหาทางวางดีๆก่อนแถวๆนี้นะ แถวๆนี้ผมว่าน่าจะต้องวางเพิ่มนะ แต่ว่าไม่รู้จะวางตรงไหนเนี่ยสิ ตรงนี้ละกัน มีไม้ให้ล้มอยู่ เนี้ย วางปุ๊บ ผมไปดูตรงนี้ก่อน โอเค ไม่มี อ่ะ แล้วผมก็มาคุมแถวนี้ก่อน จะมาโซนแถวนี้นะ โห ปั่นระเบิดยับยับเลย เฮ้ย เขาวิ่งรอดเราได้ไงอะ เก็บก่อนเก็บก่อน เขาวิ่งฉีกแล้ววิ่งฉีกแล้ว เอาละเอาละทันไหม โอ้ยไม่ทันเขาเล่นไม้นะ โอเค มาดูนี้ก่อนนะเขาไปปั่นอันเดิมนะ จ๊ะเอ๋อยู่ตรงนี้จ้ะ หนีไม่พ้นนะจ๊ะ โอ้คนนี้เขาวิ่งจุกได้ดีมากเลยนะแต่เขาหนีหนีหนีเพื่อนมานะ เลยต้องมาเจอเรานะ โหโดนกับดักเราอีกแล้วนะ นี่กับดักเราคือวางไว้ดีมากนะ เขาแก้นานนะฮะงั้นเราเดินมาตีได้เลยเห็นใครโดนกับดักเนี่ยวิ่งไปเลยฮะ จ๊ะเอ๋จะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย โหโดนส่งกันรัวๆยับยับ ยับยับครับ งานนี้มี Nurse สายโหดอยู่ ข้างบนก็ไม่ค่อยมีใครวิ่งขึ้นไปนะเพราะว่ามันยากนะ อ้าวตรงนี้ระเบิดมาแล้ว มาดูตรงนี้หน่อยฮะมีใครปั่นไหม สามเครื่องนี้ใกล้ๆกันนะ ผมวางนี้ก่อนเลย เราเหลือในมืออีกสองนะเราไปวางตรงที่มีไม้นะ ไปหาไม้ก่อนนะครับ นี่ครับไม้ วางไปเลย เจอไม้ตรงไหนวางตรงนั้นฮะ อุ้ยเจอเจอผมเจอผมเจอ อ่าให้เขาเล่นไม้นะ โอเค เขาเล่นไม้นะ เฮ้ยเหมือนเขาอยู่แถวนี้เลย วิ่งไปไหนวะ เออเออเอาดิ เขาวิ่งมาปลดแถบตรงนี้นะ ตรงนี้ผมคุมนะไม่ให้ปั่นหรอก ปั่นเหรอปั่นแล้วได้อะไร บอกเลยตรงนี้ผมคุมครับ จ๊ะเอ๋ วิ่งมาเลยเข้าไปเรียบร้อย ตรงนี้ผมคุมนะครับ เรียบร้อย อ่าผมส่งคนแล้วผมวิ่งเร็วนะเขาไปปั่นตรงนั้นแน่เลย นี่ไง นี่ไงนี่ไง สองคนนี้เขาปั่นตรงนี้กันนะ ปั่นยับยับ มาดิครับ เดินติดอะเดินติดก้าวเลย เรียบร้อย ดีครับ ผมส่งก่อน ส่งเข้ากรงก่อน ตายเรียบร้อย นั้นเขาวิ่งไปไหนละอ่าเขาปลดกับดักผมนะ เขาวิ่งไวนะตรงนี้ เขาใช้ไม้ไปหมดแล้วนะ ใช้ไม้ไปหมดแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยล้มไปแล้ว คนนี้นะ เรียบร้อยล้มอีกตัว โอ้โห ตายยับยับบอกเลย เขาเล่นกันดีอยู่นะแต่ว่าเราเก่งกันนะ เหลืออีกสี่เครื่องนะกับอีกสองสามคนเนี่ยไม่น่าไหวนะเนี่ยเพราะผมเจอไม้ผมวางหมดเลย แล้วเขาเล่นไม้กันเร็วมาก ก็พอจะมีคนเก่งอยู่นะแต่เขา สู้เราไม่ได้นะอ้าวนี่หลุมเปิดแล้วเห็นไหมฮะ เร็วไหม โอ้มีคนติดกับดักอยู่บนนู้นนะ ล้มไปแล้ว ผมต้องเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะ เก็บไว้สามอันนะกับดักเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวประตูจะเปิด สามบานนะผมต้องเอาไปวางดักประตูนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไปปิดหลุมอีกอันหนึ่งก่อนนะ หาหลุมอีกอันหนึ่งก่อนนะ เจอคนละเจอคนละ ผมต้องรีบวิ่งไปไม่ให้เขาลงหลุมนะวิ่งไปดักก่อนนะ เพราะที่ผมวิ่งมาเนี่ยไม่มีหลุมนะ ลอยกลับทางเดิมครับ ตรงนี้ไม่มีหลุมนะเพราะผมปิดไปแล้วนะ เพราะไปไหนไม่รู้ แต่ว่ายากบอกเลย บอกเลยว่ายาก ไปทางนั้นเนาะ เอ๊ะ ตรง เข้ากรง เรียบร้อย หมดครับ ไม่ได้เปิดประตูฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับ แปด วี เอส สอง เกมนี้นะครับ ก็เก็บหมดไม่เหลือซากครับ เป็นเกมที่ ใช้ได้ครับ เขาปั่นกันไวอยู่นะครับ ช่วงต้นเกมครับ แต่ท้ายเกมเราก็ เก็บหมดครับ นี่ก็เป็นสกอร์ครับของผมกับเพื่อนครับ ก็ได้ไปคนละ สามหมื่น กว่าแต้มครับ เห็นไหมครับว่า perk ที่เป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยก็ไม่ต่างกับเราครับ เลือกได้แค่หนึ่งชุดเท่านั้นครับ เปลี่ยน perk ไม่ได้ ใช้ item ไม่ได้ ต้องหาเอาในเกมเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ แปด วี เอส สอง ครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นโหมดสนุกๆแบบนี้นะครับ รีบเข้ามาเล่นครับ ก่อนจะหมดเวลาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ